FC ฉันบอกมาว่า กินนมสิเฮ็ดให้แก้เผ็ดได้ <laughs> มื้อนี้จัดไปสองกล่องเลย
อุ้ม ซุมฉันมาแล้ว
มาแล้วติคุณ อุ้ย อันพอดีเลยคุณ มื้อเนี่ยฉันสิตำขนมเส้นสู่หมู่คุณกินกับปลาเผา
ติอุ้ม
แต่ว่าเฮากินเผ็ดๆ เลยเนาะ
โอเค
ส่ำนี้พอบ่คุณ
พออุ้มพอ
ใส่กระเทียมลงไป
ป๊าด อุ้ม คุณเบิ่งขี้ฝ้า คือก้อนใหญ่แท้ ฉันแฮ่งย้านฝนตกอยู่
ให้ฉันไปปักตะไคร้บ่คุณ
โอ้ย อุ้ม บ่เป็นหยังดอก ฉันย้านน้ำท่วม
<laughs>
ฟ้าวตำน่ะเป็นหยัง เดี๋ยวก็ฝนตกก่อน
แม่นอยู่คุณ ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด ฉันว่าขี้ฝ้าก้อนนี้นี่ นี่มาตกใส่เฮาแท้ๆ เลย แต่ฟ้าวตำดีกว่า แหลกไปคุณ แหลกไป แหลกไป
แหลกแล้วอุ้ม
โอเค เคี่ยใส่
มาใส่เลย
เดี๋ยวๆ ฉันเหยาะๆ เคี่ยๆ กัน นี่ฟงเลยคุณ หลับตาไว้ หลับตาไว้
แต่ละอุ้ม
เอาใส่ไปที่นี่
ปรุงเลย ปรุงเลย
ใส่เลย ใส่เลย ใส่เลย
ใส่เลย ใส่เลย
ยังใส่ลงไป ขี้ฝ้าใหญ่มาแล้วคุณ อุ้ย เนียนมาหลายแท้
ไป ผงนัวนะอุ้ม ปลาแดก
ปลาใส่ไหมคุณ
ใส่แล้วอุ้ม
ใส่เลย ใส่แล้ว
แม่น โยนเลย โยนเลย
อันใดลีลาฉันจะแซ่บบ่
ป๊าดอุ้ม ตำบักหุ่งเป็นตาเผ็ดแท้ คุณสิกินได้บ่ล่ะ
<laughs> ฉันจะกินได้ละเนาะ หมู่คุณล่ะสิกินได้บ่
ได้
ใส่เลยคุณ
ป๊าด ก็เป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บแท้
โอ้ คุณ เสร็จแล้ว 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 เนี่ยมาใส่คุณ เนี่ยมาใส่ กินเลยเฮา กินเลยเฮา
ป๊าด เป็นตาแซ่บคัก ก็สั่นกินเลยเด้ออุ้ม
กินเลยคุณ กินเลย
ป๊าด เป็นจังไดอิม เผ็ดอยู่เด้นี่ อุ้ม คุณจะกินได้บ่ล่ะ
ฉันก็กินได้ละเนาะ คุณ คุณสิกินได้บ่ล่ะ คือเป็นตาเผ็ดแท้
เผ็ดอยู่อุ้ม เผ็ดอยู่
ติ ค่อยๆ กินเด้อคุณเด้อ
โอเค คุณบ่เผ็ดติอุ้ม
โอ้ย ส่ำนี้ฉันว่าเผ็ดดอกคุณ
เอาติ แสดงว่าคุณเริ่มกินเผ็ดเก่งแล้วเด้อนี่ คือมาเก่งแท้ โอ้ เผ็ดเผ็ด
คุณ ฉันลืมบอกไป ฉันบ่ได้เอาน้ำมาเด้มื้อนี้
เอาดิอุ้ม คือบ่เอามา
คุณสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
นี่บ่ ยังเผ็ดเผ็ดอยู่
คุณนี่ นี่ กินปลานี่แก้เผ็ดคุณ
อุ้ม เมื่อกี้ฉันแกะแล้วก้างมันติดมานำแหม คุณแกะเซียน คุณแกะให้ฉันแน่
เอ้ย ฉันแกะให้คุณ บ่ได้ยาก คุณเอา
โอเค อุ้ม ขอบคุณ
คุณเอา
ขอบคุณ เผ็ดปะอุ้ม เผ็ดอยู่เนาะ
ส่ำนี้ฉันกินได้อย่างสบาย
ป๊าด เผ็ดอยู่เนาะอิม ป๊าด เผ็ดแฮง เผ็ดแฮง
เอฟซีบ่ได้ตั๋วฉัน
ป๊าด เผ็ด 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 เผ็ด
โอ้ย เผ็ดติคุณ เบิ่งฉันนี่แกะปลาให้กิน
เผ็ดอยู่อุ้ม
ส่ำนี้ก็พากันเผ็ดเนาะ เอา คุณเอา ฉันแกะปลาให้ ฉันแกะปลาให้ ก้างออกแล้วนี่
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
โอ้ยเนาะ เผ็ดมากก็ยากฉันอีกละ
ตำบักหุ่งเผ็ด ขอกินแล้วอุ้ม
เดี๋ยวฉันเอาก้างมาให้คุณ อีกที อีกที
ป๊าด ป๊าด ตำบักหุ่งเผ็ดครับ แกมากินเองเนี่ยเผ็ด
ตีคุณเอา เดี๋ยวฉันแกะให้ เอ้ย จะฟ้าว จะฟ้าว ฉันพริกก่อน โอ้ย เผ็ดคักเผ็ดแน่แท้เนาะ
เผ็ด เผ็ด อุ้ม เผ็ด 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 เร็ว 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 นะ เผ็ด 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 เผ็ด
โอ้ยเนาะ
ป๊าด อุ้ม บ่ไหวแล้ว อุ้ม ขอไปกินน้ำก่อนเลย ฉันบ่ไหวแล้ว
ไป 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 ฟ้าวไป
โอ๊ย เผ็ด เผ็ด เผ็ด
เดี๋ยวฉันสิเมี้ยนดอกเด้อ โอ้ย ส่ำนี้นึงกะเผ็ด เย้ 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 อุ้ย มื้อนี้น้องอุ้มชนะ <laughs> มาดีใจแฮงแท้มื้อนี้ <laughs> อุ้ย เอฟซี ฉันต้องขอขอบคุณเธอเด้อ ที่บอกข้อมูลลับให้ฉันว่านุ่มแก้เผ็ดได้ <laughs> อุ้ย ชนะแล้วเฮามื้อนี้ คือดีใจแท้
<laughs> อิ่มมื้อนี้ดีดีเนาะ กินอิ่มแล้วก็บ่ได้เมี้ยน แม่น